Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ F เป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์แนวสปอร์ตที่ได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดเอเชีย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้ขับขี่ที่ต้องการรถที่มีทั้งความแรง ความประหยัดและดีไซน์ที่ดูเท่โดดเด่นไม่เหมือนใคร รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Honda ได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาในหอลายจุด เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้ยุคใหม่ที่มองหาความคุ้มค่าและความทันสมัยมากขึ้น ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกจนถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ ทุกองค์ประกอบถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะไกลได้อย่างลงตัว ตัวถังของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ F ยังคงเอกลักษณ์แบบ Naked Bike ที่ดูแข็งแรงแต่โฉบเฉี่ยว เพิ่มความสปอร์ตด้วยกราฟิกใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันและพรีเมียมมากขึ้น ในส่วนของไฟหน้าแบบเลดถูกออกแบบใหม่ให้ให้แสงสว่างชัดเจนกว่าเดิม ทั้งยังช่วยประหยัดพลังงานส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวเป็นแบบเลดทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยและความสวยงามที่ทันสมัยขึ้น ในด้านเครื่องยนต์ Honda CB หนึ่งห้าศูนย์ F ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะ เอส โอ เอช ซี ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศแต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และมีแรงบิดที่ตอบสนองดีขึ้นในรอบต่ำถึงกลาง ทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวกว่าเดิม พร้อมระบบเกียร์ ห้า สปีดที่เข้าเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำ การเร่งแซงทำได้มั่นใจและเครื่องยนต์ยังคงนิ่งแม้ใช้ความเร็วสูงต่อเนื่องระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ของ Honda ยังคงเป็นจุดเด่นที่ช่วยให้การจ่ายเชื้อเพลิงมีความแม่นยำ ส่งผลให้ประสิทธิภาพการเผาไหม้ดีขึ้น ลดการปล่อยไอเสียและช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึงประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมในคลาสนี้ ระบบการสะเทือนด้านหน้าเป็นเทเลสโคปิกแบบมาตรฐาน ขณะที่ด้านหลังเป็นแบบโช้คคู่ที่ปรับระดับได้ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้บนถนนขรุขระ เบรกหน้าเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่ส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกให้แรงเบรกที่มั่นใจในทุกสถานการณ์ ด้านความปลอดภัย Honda ได้เพิ่มระบบ ซี บี เอส หรือ Combined Braking System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าและหลังอย่างสมดุล ทำให้หยุดรถได้สั้นลงและปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในกรณีฉุกเฉิน ในส่วนของความสะดวกสบายและการใช้งานจริง เบาะนั่งของ ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ F ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความหนาและนุ่มมากขึ้น เหมาะทั้งสำหรับผู้ขับและผู้ซ้อน ถ้านั่งไม่เมื่อยแม้ขับขี่ระยะไกลแฮนด์บาร์อยู่ในตำแหน่งที่พอดีช่วยให้การควบคุมรถง่ายขึ้นและลดอาการล้าของแขน หน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบถ้วนเช่นมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆที่อ่านง่ายแม้ในเวลากลางวัน สำหรับราคาวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบห้า Honda ซี บี หนึ่งห้าศูนย์ F ถูกตั้งราคาให้อยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับผู้ขับขี่ทั่วไป โดยยังคงความคุ้มค่าด้วยเทคโนโลยีและคุณภาพของ Honda สำหรับผู้ที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่ผสมผสานระหว่างความเท่ ความประหยัดและความทนทาน